ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพอย่างสูงครับ ผมนิยมวิวัฒน ดิฐกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดแพร่เขต2นะครับ ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะครับ ของตำบลห้วยโรงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ เป็นเรื่องของ ปัญหาค่าเวนคืนที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เพราะตอนนี้เนี่ยฮะถนน ของกรมทางหลวงหมายเลข 101 นะครับ สายร้องกวางจังหวัดแพร่ ไปยังจังหวัดน่านนะครับ ตอนบ้านห้วยแก้ตำบลห้วยโรงจังหวัดแพร่จนถึงบ้านห้วยน้ำอุ่นอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านระยะทาง 16.15 กิโลเมตรนะครับระหว่างกิโลเมตรที่ 300 ถึงกิโลเมตรที่ 316 นะครับ การสร้างถนนเส้นนี้นะครับทำให้จังหวัดแพร่ไปจังหวัดน่านเป็นถนน4เลน ซึ่งมีภูมิทัศน์ที่สวยงามนะครับ บิ๊กไบค์ชอบมากนะครับทำให้การสัญจรไปมาแพร่น่านเป็น4เลนทั้งหมดแล้วตอนนี้ โดยผิวถนนก็เป็นแอสฟัลต์4ช่องจราจรนะครับตามมาตรฐานของทางชั้นพิเศษนะครับ ทำให้การคมนาคมสะดวกขึ้นแต่ปัญหาที่สำคัญก็คือวันนี้นะฮะ พี่น้องประชาชน จำนวนหนึ่งนะฮะยังไม่ได้รับค่าเวนคืนใดๆนะครับจากโครงการนี้ทั้งเรื่องของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับได้ไปประสานงานกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลายครั้งแต่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับซึ่งก็ทราบว่างบประมาณในการ เวนคืนเหล่านี้นะครับตั้งไว้แล้ว ในงบประมาณปี 2566 นะครับ แต่ทางราชการก็ไม่ได้มีคำตอบให้พี่น้องประชาชนทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับ ได้ถวายฎีกานะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะฝากเอกสาร ส่งไปยังท่านประธานนะครับเพื่อนำไปประสานงานกับทางหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อให้ดำเนินการและให้มีความชัดเจนว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับเงินค่าเวนคืน เมื่อไรอย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตที่จะ นำเอกสารเหล่านี้นะครับนำเรียนให้ทางท่านประธานสภาเพื่อไปประสานงานกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง กราบขอบพระคุณครับ